ก็จะมาตำส้มตำนะคะวันนี้จะใส่พริกแห้งกับพริกสดนะคะ พริกสดพริกสดแปดเม็ด กระเทียมนะคะ แอนก็จะใส่น้ำตาลหน่อยเนาะจะได้ตำง่ายๆ โอ้ ก็จะตำนะคะ ไม่ต้องเอาละเอียดมาก วันนี้เผ็ดอีกแน่นอนค่ะดูจากสีแต่วันนี้มีมะละกอเยอะเนาะ อ้าวโอเคค่ะ ก็ตำพริกแล้วเนาะ ก็จะใส่ มะเขือเทศนะคะเดี๋ยวใส่มะเขือเทศตำไปก่อนให้ละเอียดไปก่อนรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นมะเขือเทศเชอรี่ อ่ะใส่แค่นี้ไปก่อนแล้วก็ตำ จากนั้นก็จะใส่น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่พอก่อน น้ำตาล ชอบเปรี้ยวหวานนะคะหนึ่ง สอง สามสามไปก่อน มะนาวค่ะมะนาว บีบไปก่อน แล้วก็หั่นใส่เลย มะนาวนะคะมะนาวต่อไปก็จะใส่มะเขือเทศที่เหลือโอ้อันนี้ลูกแฝดค่ะใส่ไปเลย มีอันนี้ด้วย สี่ห้า หก วันนี้ก็ตำมะละกอตำส้มตำนั่นแหละค่ะ ใส่แซลมอน ต่อไปก็น้ำปลาร้า นักร้องน้ำปลาร้านักร้อง เขย่าก่อน ขวดใหม่โอ๊ะลืมใส่ผงนัวค่ะใส่ผงนัวก่อน ใส่ละใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายกับผมร่วงหลาย น้ำปลาค่ะ น้ำปลาร้ากะเอานะคะ ต่อไปก็จะมาโคเลนะคะมาโคเล บีอันเอียงก่อน บีบักนาว สีสัน สีสันค่ะ สีสัน มาแล้วสีสัน ขอชิมก่อนนะคะ อีกหนึ่งครั้ง ใส่น้ำปลาร้าหน่อย น้ำตาลอีกหน่อย มะขามเปียกอีกจังหน่อย ยกใหม่ค่ะ ยกใหม่ โอเคค่ะ ใส่เส้นมะละกอ เส้นมะละกอนะคะ ใส่ไปเลย ตำเยอะนะคะ พ่อบ้านกินด้วย พ่อบ้านใจกล้ากินด้วย ใส่อีก ใส่เส้นอีกหน่อย อ่า ไปก็ตำอีกค่ะ ตำ ตำอีกนะคะ สีได้มากเลยค่ะ แซ่บเวอร์ แค่นี้ไปก่อน นี่นะคะดูสี โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ย ใส่หอมผักชีหอมเปรย์ผักชีใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่งนั่นเอง ภาษาเขมรเรียกอะไรไม่รู้ ตังออเหรอ ภาษาเขมรเรียกตังออมั้ง แล้วก็ แซลมอน ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปหมดเลยค่ะ อันนี้เราไม่ตำนะคะ เราจะมาแบบนี้เลย คน คน จะคนเอา เดี๋ยวจะใส่มะเขือเทศที่ไม่ได้ปาดให้หมด คอยมาก มันเปรี้ยวหวาน ส้มตำใส่แซลมอน แซ่บ มากินน้ำกันด้วยจ้า เดี๋ยวเรามาดูตอนกินเลยนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเรานะคะ ในช่องแซ่บนัวครัวแอนอ้วนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ เมื่อต้นคลิปเนาะเราก็ตำให้ดูแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มากินกันนะคะ ขออนุญาต เทตำบักหุ่งก่อนเนาะจ้ะ โอเคค่ะ วันนี้ได้ผักเยอะเลยค่ะ มาเป็นสวนเต็มถาดเลยจ้ะ เดี๋ยว ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอฝาก กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ที่ช่องแซ่บนัวครัวแอนอ้วนนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ ก็ถือว่า คนมาดูเยอะ เยอะอยู่พอสมควรนะคะ เยอะ เยอะสำหรับแอนนะคะ แล้วก็ทำให้เรามีกำลังใจเนาะ ทำให้เรามีกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ อ่า แล้วก็ ทุกครั้งที่ไปดูยอดวิวนะคะ ก็จะดีใจมากเลย ว่าเออ มีคนเข้ามาดูเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีคนมากดไลค์แล้วก็มากดติดตามเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ดีใจมากๆเลย ยูทูบเบอร์มือใหม่ทุกคนนะคะ ก็ต้องหวังว่า อยากผ่านอยากผ่านโปรเนาะเออพูดง่ายๆก็คืออยากผ่านอยากผ่านเกณฑ์ของ YouTube นะคะ ผ่านเกณฑ์ของ YouTube ก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งพัน Subscribe นะคะ หรือหรือว่า หนึ่งพัน คนติดตาม แล้วก็จะมียอดยอดวิวด้วยยอดวิวก็ประมาณ สี่พัน ชั่วโมง แต่เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็ต้องมีคนติดตามเราเยอะๆเองแหละค่ะ อ่ะ พูดมากแล้วเดี๋ยวเรามากินกันเลยเนาะ นี่ก็มีตำแซลมอน นี่ค่ะ ผักมาเป็นสวนเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาลงมือกันเลยนะคะ สวดๆพี่น้องมากินน้ำกันค่ะ เดี๋ยวขอขอ สดน้ำจักบาท มากินน้ำกันเด้อจ้า <coughs> มาฮบจุ่มเคียเด้อจ้าไม่เอาบางโปน ปลาแซลมอนกับน้ำปลาร้าเป็นอะไรที่แบบว่า perfect ที่สุดละลายเลยค่ะ ลวกเห็ดมาด้วย เผ็ด หัว บะเขือบะเขือ มากินด้วยกันนะคะ โอ้ เดี๋ยว จะทำคลิป เอ่อ ไปทำงานให้ดูนะคะ เดี๋ยวต้องขอทีมงานด้วย ทีมงานมีอยู่สี่คน ผักอีกอย่างก็ก้านจอง ผักก้านจอง ภาษาเขมรไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะ เดี๋ยวจะไปถามทีมงาน เสียงก๊อกก๊อกแก๊กนั่นคือผู้ชายกินข้าวนะคะ อืม ลืมใส่ ตัวลิสง อยากกินสตอมากเลย ไม่เคยได้ไปเดินตลาดสำโรง แซ่บค่ะ เมื่อได้จากฮบจุ่มเนีย มีมะระด้วย ปีนี้ แอนก็ทำนาเนาะ พอเห็นราคาข้าวก็ อึ้งเหมือนกันนะ <laughs> ปีนี้ราคาข้าวแบบถูกมาก ถูกกว่า ถูกกว่ายางพาราอีก เยอะ ราคายางพาราก็ เกือบร้อยนะ เหยียดเหยียดร้อย ราคาข้าวหอม ราคาข้าวโลละหกเจ็ดบาท เก็บไว้กินดีกว่าเนาะ ไม่ต้องขาย แซ่บอีหลี กินส้มตำได้ทุกวัน ไม่ใส่อะไรก็กินได้ตำเปล่าๆก็กินได้ แรดิชแรดิชเออมาถุงละยี่สิบบาท สามถุงห้าสิบก็ได้เยอะอยู่นะ คุ้มแต่ว่ากินกับปลาร้าแซ่บกินกับส้มตำอร่อย สดบักสดน้ำปลาร้าไปแบบ โอ้ยขอยลืมแหม โอ้ยกินจนว่าสิเบิดแล้ว ข้าวปุ้นข้าวปุ้น ลืมข้าวปุ้น ผีบ้า <laughs> โอ้ยเผ็ดเผ็ด เป็นคนสำลักสำลักง่ายมาก ข่อยก็ว่าข่อยลืมยัง โอ้ย ตายแล้ว เผ็ดอีหลี กินสิเบิดแล้ว คิดพ้อ เส้นข้าวปุ้น แซ่บอีหลี โอ้ยตอนบักพริก โอ้ย น้ำตาเหี่ยน้ำตาไหล โอ้ย เสียงมอไซค์ ข้าวปุ้นก่อน นัว โอเคนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ที่ช่องแซ่บนัวครัวแอนอ้วนนะคะ วันนี้ก็มื้อนี้ก็ พอหอมปากหอมคอนะจ๊ะ ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย